เทยางนิดนึงแล้วนะน่าจะเป็นน้ำยานะหรือว่าจะลงอีกหรือ ว่าเสร็จแล้วน้ำยา ไม่แน่ใจว่าเสร็จแล้วหรือ โอ้โห ชิ่งเลย สวัสดีครับสวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเช้าครับหกโมงสามสิบเก้านาที ก็ออกเดินทางครับ ไปทำงานของเรา วันนี้บรรยากาศ รู้สึกจะครึ้มๆครับ ไม่แน่ สายๆบ่ายๆอาจจะมี แดด บรรยากาศที่บ้านก็โอเคครับวันนี้ เย็นเย็นสบาย วันนี้กะว่าจะจบงานครับไม่รู้ว่าจะเพิ่มอีกหรือเปล่า เหลืออยู่สี่ตัวกับเช็คระบบอีกรอบหนึ่งเช็คทุกตัวครับสามสิบกว่าตัวโอ้ปวดหัวเลย เสร็จเสร็จจบจบจะได้ลงงานอื่นต่อครับ งานอื่นก็น่าจะเป็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์นี่แหละครับทั้งลง ต้องเข้าวิ่งเข้าไปดูก่อนครับหน้างาน เดี๋ยวอุปกรณ์อุปกรณ์ก็วันหนึ่งละเคลียร์เรื่องแบบเรื่องอะไรกัน สำหรับเช้านี้ก็ เช้าวันจันทร์เนาะทำงานกันครับผมก็ขอให้สนุกกับงานครับ ขอให้สนุกกับงานทำไปด้วยความ อ่าชื่นชอบครับกับงานที่เราทำถึงมันจะเหนื่อยจะหนักหน่อยแต่เราก็ทำไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมทำเสร็จก็คือจบ ไปทุกคนสู้ๆครับผม ไปกันที่โรงงานครับ ครับก็มาถึงแล้วตอนนี้สิบโมงกว่าครับทำทำน้ำออฟฟิศจบแล้วแล้วก็ขึ้นไปทำข้างบนชั้นลอยเสร็จแล้วครับเหลือแต่มาชุดนี้ใน store ใน store นี่สองตัวหรือสามตัวไม่รู้น่าจะสองตัว ก็น่าจะจบครับ หนึ่งสองสามสี่ สี่บวกสิบสี่ แล้วสิบแปดสิบแปดกับสิบเจ็ดเป็นสามสิบห้าสามสิบสี่สามสิบห้า เดี๋ยวรอรถเข้ามาอ่าเข้ามาแล้ว ผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ test เพิ่งจะได้โซนเดียวพอดีเบรกพักก่อนครับ โซนที่สองเข้าไป test ในออฟฟิศ มันไม่รับมันไม่ตอบรับสัญญาณครับน่าจะสายหลุดสักเส้นหนึ่ง เดี๋ยว ต้องไล่เช็คใหม่หมดทุกตัวครับทั้งหมดสามสิบสี่ตัว สามสิบสี่ตัว โอ้ปวดหัวเลยต้องวิ่งเข้าวิ่งออกเส้นเดิม ก็โอเคครับเดี๋ยวพักเที่ยงก่อนเดี๋ยวช่วงบ่าย ช่วงเที่ยงครึ่งค่อยมาลุยต่อครับผม ไปกินข้าว วันนี้มี เอ่อ ไข่ ไข่เจียวหมูสับ แล้วก็ผัดผักนิดนึงครับออกมาอย่างละนิดละหน่อย โอเคครับไปกินข้าวกัน กินง่ายๆครับตอนเที่ยง ว้าว เปรี้ยวปิด มากินข้าวกันครับผม ไปครับผมลุยงานช่วง บ่ายต่อ ใส่เสื้อแขนสั้นและเช็ค อุปกรณ์ ครับกำลังเช็ค ตัวรับสัญญาณครับผมแดงครับ แดงต้องมาเป่าครับ มาเป่าให้มันเย็นถ้าหมุนเข้าไปเลยมันก็จะร้อง เหมือนเดิม อยู่บนหลังคาห้องสีครับบนหลังคาห้องสี เมื่อกี้ชุดโน้นขายขาดข้างใน โอ้โหไล่เช็คกัน กว่าจะเจอครับดีมันเจอเจอง่ายๆคือตัดเฟกครับ ตัดไส้อ่อนเนี่ย สีดำเนี่ยพอดีไปโดนสายนิดเดียวมันหัก ไปครับเดี๋ยวใส่กลับคืนแล้วครับผม ได้ เอาไม่ไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวบันไดมาเดินยืนเอา บันไดอยู่นู่น เช็คระบบก็ยังไม่จบครับผมสามโซนครับไม่ติด โอ้ ต้อง ไล่เช็คกันอีกแล้วปีนบน ออกมาพักหายใจนิดนึงครับผมคุณใส่เสื้อแขนสั้นเข้าไปคันเลย มาซะครับจำหัวนี้ผิด หัวโซนสุดท้ายโซนเก้าโซนสิบผิดก็เลย เอาไปแตกกัน น่าจะถูกแล้ว เดี๋ยวรอเช็คอีกเทสหนึ่งครับ ครับก็ วันนี้เลิกงานแล้วครับ สี่โมง ยี่สิบสองนาที เช็คไม่จบครับ ตัวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ heat มัน เอ่อ น่าจะ error ครับผม ยังไม่ได้ test เลยคือมันมันโชว์ไฟ มันแดงเองแล้วก็ bell ก็ร้องเลย สองตัว ไล่เช็คกันตั้งนานนึกว่ามันเป็นที่ สายเป็นที่นั่นที่นี่ แต่สุดท้ายแล้วตัวอื่นมาเปลี่ยนใส่ตัวเดิมมันเปลี่ยนสลับกันมันก็ไม่เป็นไร ก็สองตัว อาจจะได้ มาทำให้เขาอีก แต่ก็ส่งไปแล้ว ส่งงานไปแล้วไม่แน่เขาอาจจะให้มาติดตัวบนอีกชุดหนึ่ง ก็ดูกันอีกทีหนึ่งครับผม วันนี้ก็โหเหนื่อยครับเต็ม steam เลยวันนี้ ทางกลับเราฝนน่าจะตกครับ หรือเขาเผาหญ้ากัน โอ้ย ก็ อาจจะได้มาเอารถมาเช็คด้วยครับ วาล์วดังเกิน ร้านซ่อมก็อยู่ข้างหน้านี้ครับ ตรงแยกเนี้ย ข้างข้างๆโรงงานนี่ที่เพื่อนสวนเอารถมา ซ่อมครับ เอ่อ ปั๊มน้ำเครื่อง พัง น้ำเข้าเครื่อง หมดไปห้าพันหน่อยๆ รวมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าถูกและราคาพอๆกันกับเหมือนที่รถผมเป็นเหมือนกัน ของผมสี่พันกว่าบาท อู่นี้เลยครับ อู่ช่างดอยครับ เดี๋ยวได้เบอร์โทรแล้ว เดี๋ยวจะโทรหาเขา ได้งบประมาณก่อน เดินทางกลับบ้านกันครับผม แถวเรียบคลองลากคอนฝนหยุดนะครับ ฝนหยุดแล้ว ไหนมีละอองฝนอยู่นิดๆ ที่เห็นเขียวมืดๆดำๆก่อนออกจากโรงงานนะครับ สี่โมงสี่สิบสี่ สิบหกสี่สี่ ครับก็ถึงบ้านแล้วครับผม ดูถนนใหม่กับถนนเก่าไม่ slope slope ให้เลย ดูครับความสูง เอ้ย ทำงาน ห้าโมง ยี่สิบห้านาที ขับรถชั่วโมงหนึ่งครับ ไม่ได้เติมน้ำมันเลย ตกขีดแดงดิบเลย พรุ่งนี้ให้ออกไปเติม แวะซื้อของให้ลูก โอ้ย น้ำก็ลงครับ ลงทุกวันเรื่อยๆ ฝนเพิ่งจะหยุดตกไป วันนี้ทำงานก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ก็เหนื่อยนะ ช่วงบ่ายเนาะ ไล่เช็คสาย ไล่เช็คโอ้เซ็นเซอร์ โอ้ย ปีนขึ้นปีนลง หนักกว่าทำงานอีก เพิ่มงานมาให้ บอกแล้วงานไม่มีจบไม่มีสิ้น คิดได้อะไรก็เพิ่มไปเรื่อย คำนวณไม่ถูกเลย ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปนะโชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ